ไอ้นี่เม็ดขี้โคลนเออ
มันกี่คนนะ
อันนี่ที่เบรกเลยเนาะ
นี่ที่พาย
เออ ไอ้นี่ลูกไรวะ ต้อม ภาษามันนี่ก็เรียกว่า
กะโด
กะโด กะโดนี่กินได้ไหม
กินได้ครับ
เป็นผลไม้เออ
ครับ แต่ว่ามันเนี่ย
คล้ายๆ อีกุยเลยแต่อย่าง
มันเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเนาะ
เออ อันนั้นลูกใหญ่ มันเลยกุยเหมือนกัน
อันนี้ลูกเป็ดไหมอ่ะ
ฮะ
ใช่
นี่
อ๋อ แล้วนี่ อันนี้ลูกไรล่ะ
ลูกส้มม่วงป่า
ฮะ
ลูกส้มม่วงป่า
ลูกส้มม่วงป่า
เออ
กินได้ไหม
กินได้ ผู้ชายไม่
ภาษามันนี่เรียกว่า
ฮับ
ฮับ หรอยไหม
กินก็ส้ม ไอ้เดียวแกงส้ม
อันนี้อ่ะ
แล้วนี่ลูกอะไรล่ะวะ ลูกขี้โคลน
ขี้โคลน มิตร
ฮะ
มิตากา
ตากา
เออ ตากา
กินได้ไหม
กินได้ มันเลยจำได้
ไม่โอ้นี่หรือมันลูกจำได้นั่น
มัน
ลูกขี้โคลน
ลูกขี้โคลน
เอา
ลูกนี้นานเลยเนาะ
ฮะ
4 ปีอะ
ต้อมรู้จักไหมลูกขี้โคลน กินหรอยไหม
ก็หรอย มันกิน
ไม่เลยรสชาติมันออกมันพรือ
ก็มันจะ
คล้ายๆ จำได้เนี่ย
แต่ว่ากินน้อย มันลูกน้อย
ลูกน้อย
กินลูกน้อย
เออ ไม่ได้กิน
มันเหมือนจำดาไหม
แต่ไม่สุกแต่ว่า
ฮะ
มันไม่สุก
ไม่สุก กับลูกนุ่นเหมือนกันไหม
มันกินเม็ดมันนี่ ไอ้นี่
ยังไม่ ยังไม่
ไอ้นี่มันกินแต่เม็ด
เลยที่ขนาดนี้เม็ดขี้โคลนพี่น้อง เม็ดขี้โคลนคล้ายๆ ได้เม็ด คล้ายๆ ได้เม็ดจำดาเนาะ
มัน
เออ เหมือนเม็ดจำดาเออ
บางต้นยังยุ่ม
ฮะ อะไรวะ บางต้นยังยุ่ม แต่ไม่สุก ไอ้นี่เม็ดมันเด้อ ไหนลองกินได้เลยที่กันนั่น กินได้ไหม เอากำนั้นลองกินเลย ลูกขี้โคลนเนาะ ไอ้นี่เม็ดลูกขี้โคลน มันเหมือนเม็ดลูกจำดา มันซ่าพรือมั่ง
หรอย
หรอยเนาะ มันๆ เออ
มัน
เดี๋ยวลองกินเลยกัน ลูกขี้โคลนพี่น้อง เดี๋ยวลองกินเลย ภาษามันนี่เรียกว่าลุงเคย ฮะ เรียกว่า ฮะ
ตะกา
ตะกาเหรอ ฮะ ตะกา ตะกา เดี๋ยวผมลองกินเลย หนูนี่เม็ดมันเนาะ
เออ
มันเหมือนกับลูกจำดาเด้งวะ
มันคล้ายๆ ลูกจำดา
เดี๋ยวลองกินเลย บ่มัน เม็ดเหมือนเม็ดลูกนุ่น ลูกจำดา
แต่ลูกนุ่นมันไอ้นุ่น
กินหรอย เหมือนลูกจำดาเลย เหมือนเม็ดลูกจำดาเม็ดไหนอะ กินหรอยมากพี่น้อง ลงเลย
ก็นอนนี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเอายาดองมาอีก
ลงเลย
นอนนี่
รสชาติพรือมั่งจ๊ะ
ไอ้นี่ก็ลูกจำดา แล้วมันอยู่ป่านี่
เหมือนเม็ดจำดา หรอยไหม เออ มันเหมือนเม็ดจำดาเลยหนูเพื่อนเนาะ
มัน
ภาษามันนี่เรียกพรือวะ ทีเลยดิ ฮะ
ตะกา
ตะกา
เออ ตะกา
น้องเอียดเลย ถึงต้นตัวมินน่ะนอนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ไอ้ มาแวะมาแวะ ไอ้เก่งกูเลย
ลุงเคยเร็วเต้ยเล็กๆนี่ที่เต้นมาอยู่ที่นี่อันเต้นอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเลยอ่ะ
เออ ข้างบนเลย
ยังทับอยู่ตาบน ไปทำทับตาบน
ทับอยู่ข้างบนก่อน
สูงไหม
สูงตาบนนี่ สุดนู้น
ไปสุดนู้นหน่อย
เออ
โอ้
นู่นแล้วไปออกที่ว่าไปเดินไปออกลูถ้ำเพชรนี่
เดินไปออกลูถ้ำเพชรนู่น
มัน
เออ ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลเลย ตอนนั้นลงทางนี้ก็ลงทางนู้นก็ขึ้นทับเหลา เหมือนว่าเหมือนเดิมเลย ว่าถ้ำเพชรก็ขึ้นมานี่แล้ว
อ๋อ
พอลงเสร็จมาจากถ้ำเพชรก็เดินลง
เวียนไปเวียนมาอยู่ไสนี่ มันเป็นวัง มันวังเขา เออ
วังเขานี่วังเป็นนาควน
เออ เออ
เราเดินในนาควนที่ใช่ท่อน้ำมันลงขึ้น มันเป็นอันนั้น มันเป็นเหว
อ๋อ เป็นเหว มัน เขาเรียกอะไรวะที่นี่
จ้อง
ฮะ
จ้อง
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 ฮะ เขาเรียกจ้องเหรอ ฮะ จ้อง ถึงแล้ว แล้วเคยสานเองเหรอ
สานเอง
สานยากไหม
ยาก
ยากกันอ่ะ
เวลายืดต้องยาก
แล้วใช้อะไรสานนี่
ใช้ใบเตย
ใบเตย เอามาแต่ไหน
ไปหา
ฮะ ไปหาบนควน ไปหาบนควนนึงนะ เอามาสานเองอ่ะนี่ แล้วอันนี้ของใคร
ของฉัน
แล้วถึงเอามาสานเองนี่ สานเองเนี่ย โอ้ สานเก่ง อันนี้เมียต้อมเลยเนาะ เมียต้อมนี่งามหวาเพื่อนเลยแต่ว่าในทับนี่ นี่ลูกใภ้ลุงไข่เลยเนาะ นี่เนาะ ถึงกับสาน นี่สานจง บ้านเราเรียกจงเลย แต่นี่เรียกจ้อง
เรียกจงเลย พวกบ้านงั้นก็เรียกจ้องเนาะ
เรียกจ้องเหรอ
นี่แหละใส่แต่เด็กเขาไปนี่ใส่ของ
เออ ใส่แต่เด็กเขาไปนี่เนาะ
มันใส่อันนี้
นี่เขาเรียกจ้องพี่น้อง สานแล้ว ถึงเวลาไปไหนนี่ก็พายพันนี้ เออ พายพันนี้เนาะ นี่ก็พายพันนี้เนาะ พายพันนี้ เนี่ยพายเดินมานี่พี่น้อง ทีนี้ก็ทำกันมากไหม ยังทุกหลังไหม ยังทุกหลังเลย ท่าไหนนี่ยังอีคุยอยู่ ท่าไหน ท่าไหนมีอีคุย นี่อีคุย นี่ก็อีคุย ไอ้นี่บางท่านี่ไม่สุกที เออ จ้องพี่น้อง ภาษามันนิวันละคำ เสนอคำว่าจ้อง จ้องแปลว่าอะไรวะภาษาไทย
ผึ้ง
ฮะ
ผึ้ง
ผึ้ง
เออ
ไม่ใช่ผึ้งเลย
ลูกผึ้ง จง เขาเรียกจง
ตะกร้า
ลูกผึ้งตะกร้า
ชะตะกร้า เรียกไม่ถูกกันภาษาไทย แต่ให้รู้ว่าจ้องก็แล้วกัน